ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ragnarok Online นะช่อง TuM 2329นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะใน PP กันนะครับว่านะระหว่างนะบักเสี่ยวกับเนี่ยครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเราครับก็คือ RyoMa ของเรานะนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า บักเสี่ยวจะสามารถนะสู้ได้หรือเปล่านะตรงนี้ครับ แต่ผมรู้สึกว่าน่าจะสู้ไม่ได้แล้วหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ ไม่แน่ใจนะ มาแล้วนะฮะเดี๋ยวดูก่อนนะฮะน่าจะย้ายห้องกันหรือเปล่านะฮะ มาครับ โอ้โหแล้วดูครับหอกแทงรัวๆอย่างนี้ฮะแต่รู้สึกว่า RyoMa จะมีเล็กลงด้วยนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่า ผมรู้สึกว่าปิดเอฟเฟกต์นี่จะเห็นชัดๆนะครับ โอ้โหดูครับ นี่ครับ นี่คือการปิดเอฟเฟกต์นะเดี๋ยวดูครับว่ารูไนครับ RyoMa บักเสี่ยวรู้สึกจะถอยไปตั้งหลักครับยังไงครับ โอ้โหทิมไปฮะนวดไปนวดไปนะฮะ ปึ๊บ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 นี่ครับปิดเอฟเฟกต์นะที่เพื่อนๆนะขอกันนะฮะเข้ามาแล้วมาบอกอยากเห็นนะ damage ครับแบบว่าชัดๆสักทีนะครับเดี๋ยวก็จัดให้นะนี่ครับ โอ้โหดูครับปุ๊บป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 ับอย่างเงี้ย โอ้โหดูครับรู้สึกจะโบนะอีกคนนึงโบอีกคนนึงใช้หอกแทงเร็วๆนะสายหอกกับสายโบนะ โอ้โหดอกละ12,000นะฮะเดี๋ยวมะเมื่อกี้ฮะ โอ้โหแรงอยู่ครับแรงอยู่ครับ บักเสี่ยวก็แทงดอกละ 6,000 5,000 เหมือนกันนะคูณ2นะ ยังไงครับยังไม่มีตายนะงานนี้ยังไม่มีใครตายฮะตรงหน้าแล้วครับ ของอาจจะโหดทั้งคู่นะ ตรงนี้แต่รู้สึกว่าบักเสี่ยวเนี่ย จะแพ้ไปแล้วนะครับแต่ก็ถือว่าเพิ่งมาเล่นนะฮะของก็ยังไม่สุดเท่าไหร่นะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวม้าเรานะก็ยัง top form อยู่เหมือนเดิมนะกี่ปีกี่ชาตินะถ้าเราเห็นนะ รูไนชื่อนี้นะ อยากจะบอกว่าเจอได้หมดทุกเซิร์ฟนะฮะทุกเซิร์ฟเวอร์ในประเทศไทยนะฮะไม่สามารถนะมีใครสู้คนนี้ได้นะฮะ ถ้าไม่ลุมนะ <laughs> ต้องนะวงเล็บไว้ก่อนว่าถ้าไม่ลุมนะบักเสี่ยวรู้สึกจะออกแล้วก็เข้ามาอีกรอบหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่ารอบนี้น่าจะเป็นรอบที่2หรือเปล่านะที่บักเสี่ยวออกไปทำอะไรสักอย่างนะ แล้วก็เข้ามาข้างในนะเดี๋ยวต้องดูกันนะครับ ยังไงครับ โบไปโบไปนะฮะโอ้โหปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับ ยังไงครับ โอ้โหจะได้หรือเปล่าครับโบกันแรงขนาดนี้ฮะ รู้สึกว่า RyoMa จะใส่นกฮู้แดงด้วยนะฮะนี่เล็กลงอย่างนี้ครับโอ้โหดูครับบักเสี่ยวสู้ไม่ได้นะ ถือว่าโอ้โหนี่ครับ คนที่เล่นนะ เป็นผู้หญิงด้วยนะฮะเพื่อนๆ คนนี้นะฮะ <laughs> มา <laughs> นี่ถ้าเกิดมีไข่บอสนะ ถ้ามีไข่บอสช่วยเพิ่มสรรพคุณนะผมคิดว่านะ คงจะมันยิ่งยิ่งกว่านี้ครับโอ้โหโบดอกละ 25,000 ให้ตายสินะมีใครโบแรงกว่านี้อีกหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โหโบที 25,000 นี่ ไม่ได้เอาของฮิตมาโอ้โห <laughs> โบดอกละ 25,000 โอ้โห รู้สึกว่าถ้าโบดอกละ 25,000 เนี่ยตาม29ก็ทีเดียวก็ตายนะ ลองดูไหม ขอโบแรงๆอ๋อไม่ได้นะอยู่กิวเดียวกันนะมันไอใช้ skill ใส่กันไม่ได้นะโอ้ยโบแรงจังฮะ 25,000 นี่ไม่ธรรมดานะ โอ้โหถือว่าแบบโบแบบโคตรแรงเลยนะครับ แรงจริงๆนะ เดี๋ยวดูครับปักเสี่ยวนะเข้ามาอีกแล้วนะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ <laughs> ตอนนี้ TuM 29อัดคลิปนี่ตอนประมาณเที่ยงคืนนะครับ ก็ มีห้องสกอร์แชมป์นะที่เล่นกันอยู่นะตอนนี้ก็มีห้องมองนะที่เล่นกันอยู่แล้วก็มีห้องธรรมดานะอิสุอันนี้ก็เล่นกันอยู่เป็นห้องธรรมดาเมืองนักดาบนะครับก็ ตรงนี้ก็เป็นนะตำนานสำหรับใครหลายๆคนนะครับที่ นะเล่นเก่งนะ ไม่เป็นห้องสี่เหลี่ยมแคบๆนะครับ แต่ดูครับบักเสี่ยวนะ เอาใจสู้ช่วยนะครับ แต่ว่าแบ็กสมิธก็สู้ไม่ได้หรือเปล่านะ ถ้า MS มาสู้ หายไปไหนมา <laughs> มาแล้วนะฮะ นี่ครับเปิดเอฟเฟกต์เดี๋ยวดูว่าปิดเอฟเฟกต์เนี่ยครับถือว่าแบบปั๊มไม่ขึ้นนะ หรือว่า ไหวจ้าโอ้โห blacksmith ใครนะที่เล่นเก่งๆนะฮะตั้ม29นะท้าดวลกับ RyoMa หน่อยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวตั้ม29ให้ 3,000 cash เลยนะฮะ นี่ฮะท้าดวลกับรูนไนท์ตัวนี้นะฮะถ้าใครนะชนะได้ตั้ม29เดียว cash ให้เลยนะ 3,000 cash นะหรือคิดเป็น มูลค่าก็ประมาณ 2,000 บาทไทยนะฮะเดี๋ยวเดียวให้เลยนะ <laughs> เล่นเก่งนะ ไม่รู้นะเขาจะให้ดูของอีกหรือเปล่านะฮะ ได้ค่ะ ผมอยากเห็นของคนโหดๆนะฮะ โอ้โหแล้วของแบบนี้ตั้ม29จะเอาตังที่ไหนไปซื้อได้ครับเนี่ย <laughs> ดูเทียบกันนะฮะ ก็พอๆกันนะฮะของนะ แต่ผมแบบไอ้นี่นะสลับของไม่ค่อยเก่งเหมือนเขานะคนต้องมีแบบความรู้เยอะนะฮะเล่นPP เก่งๆสลับของเก่งๆนะฮะรู้นะว่าโดนธาตุนี้แบบโดน แบบว่าเนี่ยครับสมมุติต่อสู้กันอะไรเงี้ยเราแบบสามารถจับนะจับเซนส์ของผู้ ต่อสู้ได้นะครับว่ากดท่าอะไรแล้วก็จะไอเนี่ยครับชนะอะไรเงี้ยครับคือคนที่เล่นนะ PP เก่งๆนะเขาค่อนข้างที่จะมีของไว้นะสลับเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะสลับไวด้วยนะฮะ เอาของหินแป๊บ ถ้าเขามาบอกรอแป๊บนะโอเค ไปเอาของฮิตแล้วจะได้ตีโดน ของค่อนข้างจะสุดหมดทุกอย่างนะฮะ ATK 3 นะฮะนี่ครับไม่ต้องสืบเลยนะ3ชิ้นเนี้ย A น่าจะเป็น ATK 3 หมดเลยนะอันนี้คือออฟดีสุดแล้วนะฮะ ATK 3 นี่จะมี1มี2มี3นะก่อนจะออฟได้แบบนี้นี่อยากจะบอกว่า <laughs> ถ้า GM นะไม่สนับสนุนเรื่องพวกแคทพวก BC ไปออฟนะ อยากจะบอกว่าเติมเงินออฟอ้วกแตกแน่เลยครับ ก่อนจะออฟได้ประมาณ3ชิ้นเนี้ยนะฮะต้องเสียเงินไปค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคนที่เล่นมานะ เล่นมาค่อนข้างที่จะเจมค่อนข้างที่จะเอื้อนะฮะ เอื้ออำนวยนะขอนิดขอหน่อยก็ให้อะไรเงี้ยครับ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะ <laughs> ก็เฉพาะคนที่เติมเงินเยอะๆอะไรเงี้ยฮะ ดาบเคมอบวก10นะ ก็ สุดแล้วนะบวก10นะแต่ปีกนะ ยังไม่มาเลย การ์ดใส่เรดิกนะฮะ รองเท้าใส่ไฟล็อกนะเสื้อนะออฟเด็ก3นะใส่ปิโกะนะครับ โลวาบวก9ใส่กบแดงนะ หมวก RWC 2010 นะอันนี้ปั๊มไว้แรงขึ้นนะปั๊มไว้โพชั่นเนี่ยแรงขึ้น 100% นะ มีหลายๆคนยังไม่รู้คุณสมบัติของหมวกนี้หมวกนี้ทำให้เราปั๊มแรงขึ้นนะก็จะทำให้เราสามารถที่จะ ยืน ต่อสู้ได้นานขึ้นด้วยนะเปลี่ยนของอยู่มั้งนะ ก็ถือว่าของระดับนี้นะก็แน่นอนนะ นี่ฮะที่บอกว่าลงเล็กนะฮะ ใส่กี่ใบเนี่ยอ๋อใส่แค่ใบเดียวนี่ก็เป็นการ์ดด้วงทองนะฮะ โอเค <laughs> บักเสี่ยวน่าจะเปลี่ยนของนานแล้วนะฮะ ก็นี้ก็ จากลากันไปนะฮะกับน้องไม้นะ <laughs> ยังไงวะจากลาจากน้องไม้นะนอนหลับฝันดีนะเพื่อนๆนะใครเข้ามาดูใหม่หรือว่าเพิ่งเข้ามาดูหรือว่าเป็นคนเก่านะก็ อย่าลืมนะอ้าวมาแล้วครับบักเสี่ยวมาแล้วนะ จะทิ้งท้ายและจะให้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็ยังแวะเวียนนะมี PP อย่างนี้มาให้ดูเรื่อยๆนะฮะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้จัดทำอาชีพอะไรหรือว่าอยากดูอาชีพอันไหนแบบสุดๆนะสำหรับ PP นะก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยเดี๋ยวตั้มหนองก้าวทำให้นะฮะ มาแล้วครับ เปิดไฟขุดแล้วนะเดี๋ยวดูก่อนนะบักเสี่ยวนะรู้สึกว่าจะเปลี่ยนของนานพอสมควรนะ เดี๋ยวเราน่าจะเห็นหน้าบักเสี่ยวนะค่านะเรียวมะนะสักครั้งหนึ่งนะฮะ <laughs> สักครั้งหนึ่งนะ แต่บักเสี่ยวก็ ไม่ธรรมดานะตามหลวงก้าวบอกก่อนเลยว่าเป็นลูกศิษย์ของลุงป้อมนะลุงป้อมรถเข็นเพื่อนนะใครที่เล่นเซิร์ฟคนก่อนหน้านู้นมาจะรู้นะจะมีคนเก่งนะ <laughs> ยังไง ยังไงครับนี่ครับบักเสี่ยวครับ เอาสักที เอาสักทีเคลือบไป เดี๋ยวมาดูกันอีกสักยกหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันอีกสักยกหนึ่งนะมา ฟาดไป อุ้ย อุ้ย โอ้ย เฮ้ยทำไม RyoMa โดนดอกละ 6,000 บักเสี่ยวโดนดอกละ 3,000 แต่ตายวะ จริงๆคนโดน damage สูงน่าจะตายนะแต่ว่า ไม่ตายวะ เดี๋ยวดูใหม่นะเดี๋ยวลองปิดเอฟเฟกต์เนี่ยครับ โอ้ไม่ได้นี่หว่า RyoMa โบดอกละ 6,000 นี่หว่า <laughs> ไอ้บ้าโบขนาดนี้ได้ไงวะเนี่ย โอ้ดอกละ 6,000 ดูเลยเอา <laughs> โบโคตรแรงเลยอะดอกละ 6,000 อะแล้วคูณ2ดอกละ 10,000 อะดอกละ 10,000 ดอกละ 10,000 อะแป๊บเดียวก็ตายโอ้โห แรงจัดวะ แรงจัด